ชายคาเดียวกันลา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 
สวัสดีค่ะชายคาเดียวกันค่ะ วันนี้เราพาคุณมาอยู่ที่บริเวณหลังศาลจังหวัดจันทบุรีนะคะ หรือคนจันทร์รู้จักกันดีบริเวณชุมสายเก่า วันนี้เรามาที่ร้านนี้ค่ะ เจ๊ลีอาหารตามสั่งหลาย ๆ คนติดใจในรสชาติที่บริเวณโรงหนังศรีบูรพาเก่าค่ะ แต่วันนี้นะคะ เจ๊ลีย้ายแล้วแหละ ย้ายมาที่นี่เรามาตามความอร่อยกับเจ๊ลีอาหารตามสั่งกันว่า จะมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างกับชายคาเดียวกันวันนี้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านของเจลีนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างกว้างขวางโอโถงสบายค่ะ ตอนแรกเนี่ยมาที่นี่ในช่วงโควิดนะคะ เจลีก็จะให้เราแบบจดออเดอร์เองเลยนะคะ แล้วก็เป็นกระดาษส่งให้เจลีไปเลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็แบบลดการสนทนาแบบน้อยลงแบบยื่นไปเลยอย่างนี้ด้วยนะคะ เจลีอยู่ตรงนี้สวัสดีเจลีค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ ต้องเข้ามาตรงนี้นิดนึง <laughs> วันนี้เจลีย้ายร้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้คือ ข้างศาล
ข้างศาล หลังศาลเลยโรงเรียนสิริเดชลงมาค่ะ
หลังศาล
ค่ะเลยโรงเรียนสิริเดชลงมา
อืม
แล้วก็ข้างศาลร้านแรกเลยค่ะ
ค่ะอืม
อาหารตามสั่งเจ๊ลีเนินศรีบูรพาเจ้าเก่าจ้ะ
ค่ะ เจ๊ลีย้ายมานี่เป็น เป็น เป็นประมาณนานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ประมาณยังไม่ได้เดือนค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้เดือน
เท่ากับปีใหม่ก็ย้ายมาตอนนี้เลยนะคะลูกค้าตามมาบ้างไหม
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ส่วนมากมีลูกค้าตามค่ะ ลูกค้าน่ารักมากค่ะ
อืม
ลูกค้าตามมาค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะบางทีลูกค้ามา มาก็บอกว่ามา สองสาม วันหาไม่เจอวันที่ สาม ที่ สี่ มาก็เจอ
ตอนนี้ติดป้ายใหญ่ละค่อยๆปรับไปนะคะ
<chuckles> ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ลูกค้าที่ตามมาส่วนใหญ่คิดถึงเมนูอะไรของเจ๊ลีบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็เป็นกะเพราหมูกรอบ พวกหมูกรอบคะน้าหมูกรอบ
อืม
พริกแกงหมูกรอบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พริกแกงปลาดุกอะจ้ะ
อืม ค่ะแล้วก็ในส่วนของพวกกับข้าวเจ๊ลีก็มีด้วย
จ้ะ มีค่ะ ก็มีต้มยำ ต้มจืด แกงป่า อะไรอย่างเงี้ย มี ก็เมนูกับข้าวก็จะมีผัดฉ่า
อืม
ผัดขี้เมา อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะอยู่ตรงนี้กว้างขวางสะดวกสบาย
ค่ะ ก็สะดวกดีค่ะ จ้ะ
อืม เย็นสบายดีด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
หลายคนมาแล้วก็คิดถึงกับข้าวเมนูหลากหลายอย่างเลย วันนี้เจ๊ลีมีเมนูอะไรให้เราได้ดูบ้าง
ก็ลองชิมผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกอืม
แล้วก็เป็นข้าวผัดที่น้องเขาอยากทานจ้ะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ผัดเผ็ดเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นบางคนไม่ทานปลาดุกก็
อย่างอื่นก็มีค่ะหมูไก่กุ้งหมึก
อย่างอื่นได้ อ๋อมีครบเลย
หมูป่าปลา ค่ะ มีครบ
เรื่องของราคาล่ะคะ อาหารตอนนี้มันแพงขึ้นเนาะของสด
ก็ ก็แม่ค้าก็ยังขายราคาเดิม สามห้า หมูกะเพราหมู สามห้า อยู่
อ๋อ
ค่ะ คือยืนพื้นสามห้าค่ะ
แล้วถ้าเกิดเพิ่ม อืมเพิ่มไข่อะคะเจ๊
ค่ะ เพิ่มไข่ก็เป็น สี่สิบห้า
อ๋อ ถ้าเพิ่มไข่
ถ้าเป็นหมูทอดเป็นปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยก็ สี่สิบบาท เพิ่มไข่ก็เป็นแค่ ห้าสิบบาท พิเศษ หกสิบบาทจ้ะ
อืม โอ้ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ยังเหมือนเดิมราคาเดิมอยู่ที่หน้าโรงหนังเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ต้มยำหนึ่งถุงรวมมิตรอยู่ที่ราคา
ค่ะ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนี่ก็ครบเลยและเจลีนี่ให้แบบจุค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ขอบอกเลยทีเดียว อ่ะ เจลีลองผัดให้หนูดูหน่อยวันนี้มีเมนูอะไรนะคะ
อาได้ค่ะ
เรื่องของอาหารตามสั่งอะค่ะ หลายๆคนก็จะชอบในสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าความสดใหม่ ความอร่อยของเมนูต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สำคัญด้วย เจ๊ลีเนี่ยเป็นปรมาจารย์ทางด้านของความไวค่ะคุณผู้ชม มาที่นี่ไม่เคยอารมณ์เสีย สมมุติว่าเราอยากจะทานแบบรวดเร็วเนี่ยนะคะ เจ๊ลีก็จะรีบทันทีเลย ทันทันช่วงทีจริงๆ แล้วก็เสร็จเร็วในเวลาเดียว ไม่ใช่ว่าปรุงซอสสำเร็จใช่ไหมเจ๊ลี
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ทุกอย่างเครื่องปรุงเจ๊ลีก็จะมีแบบว่าเป็นของตัวเองแบบว่าไม่ได้มีซอสสูตรสำเร็จ แต่ว่าอยู่ที่น้ำหนักมือของการ
ใช่ค่ะ
เป็นอาชีพทำอาชีพนี้มานานกี่ปีแล้วเจ๊ลี
อ๋อประมาณอายุลูกชายก็ประมาณเกือบสามสิบปีละ
สามสิบปีแล้วตั้งก่อน
ใช่เพราะลูกชายลูกชายอายุยี่สิบเจ็ดก็ไม่ขายมาก่อนก็เกือบสามสิบปี
อืม โอ้ แต่ก่อนที่มีขายที่ไหนก่อนที่จะศรีบูรพา
ก่อนที่ศรีบุรพาก็คือตลาดซุย
อ๋อ
ข้างศาลพระภูมิตลาดซุย
อ๋อเมื่อก่อนเป็นร้านตามสั่งตรงนั้นเหรอคะอ๋อแล้วเจลีก็ย้ายมาศรีบูรพานี่นานหลายสิบปีเหมือนกันเนอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ย้ายสิบ ยี่สิบห้าปี
โอ้จนวันนี้เราก็เปลี่ยนละ
ก็มามาอยู่ที่นี่ค่ะ
อืมตรงนี้อันนี้ก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ
จ้าจ้า
และทำให้เรารู้สึกว่าเออได้มาเจอเจลีอีก <laughs> นี่
<laughs>
เดี๋ยวไหม้หมด <laughs> บรรยากาศร้านตามสั่งเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีควันค่ะคุ้งบรรยากาศอะไรแบบนี้นะคะ ก็ย้ายร้านมาแล้วคุณก็มาทานได้แบบสะดวกสบายเลย นี่ก็จะมีเป็นแบบผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ นี่ปลาดุก
ได้เอารวมรวมหรือเอารวมเอาใส่ปลาดุกหน่อยไหม
เอารวมเอารวมถ้าเกิด ได้ค่ะ
โอเค
ปลาดุกเนี่ยจริงๆแล้วเจลีขายที่เท่าไหร่จริงๆมันราคาสูงเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ปลาดุกนะคะก็ขายสี่สิบบาทเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ราคาราคายังอยู่ที่หน้าโรงหนังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนราคา
อ๋อเราซื้อนี่สี่ห้าชิ้นเลยเนาะอ๋อเจลีก็ได้อยู่ดีจริงๆปลาดุกก่อนมาทำเราต้องไปทำอะไรก่อนคะ
ใช่ ค่ะ ต้องเอาไปทอดก่อนค่ะ
อ๋อ
เอาไปล้างก่อนแล้วก็ไปทอด
มันจะมีกลิ่นคาวค่อนข้างสูง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมเจลีก็เลยนำไปล้างก่อนนะคะดูวันหนึ่งก็วันหนึ่งหลายตัวอยู่เหมือนกันเนาะ
วันหนึ่งก็ประมาณปลาดุกก็ประมาณโลครึ่งค่ะ
อ๋อขายหมดทุกวันเจลีเปิดร้านกี่โมงคะ
ค่ะ เปิดร้านก็เจ็ดโมงได้ทานถึงบ่ายสาม
โอ้เวลาแบบกำลังดีเลยกำลังหิวเลยทีเดียวนะคะลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆ
ค่ะ จ้ะ
มาสั่งดูของแช่ก็สะอาดสะอ้านนะคะเพราะเจลีก็ลวกกึ่งหนึ่งมาแล้วเนาะบางอย่างนะคะนี่คือผัดเผ็ดจริงๆต้องถ้าใครอยากสั่งแบบแพ็คนี่มันต้องเป็นอะไรนะผัดเผ็ด
อ๋อก็
คือ
อันนี้ก็เป็นคือเหมือนว่าผัดเผ็ดก็คือเหมือนผัดผัดรวมมิตรเครื่องหมูป่า
ผัดรวมมิตรอ๋อเครื่องหมูป่า
ใช่ เครื่องปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าใส่กระชายใส่อะไรด้วยค่ะ
เครื่องปลาดุกนะคะ โอ้สมุนไพรตอนนี้แบบต้องทานสมุนไพรเยอะหน่อย
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะผัดแบบว่าน่าทานมาก <laughs> มาแล้ว นี่ความไวของเจ๊ลีนะคะ เราคุยกันไม่ถึงทั้งสามนาที เจ๊ลีมาแล้วค่ะ มัน มันให้ความเยอะตลอดเลยเนี่ย <laughs> เจ๊ลีนี่ไม่เคยยั้งมือ เยอะมาก นี่อย่างนี้นี่ถ้าเกิดมีไข่ดาวด้วยก็หกสิบบาท
ค่ะ อันนี้ถ้านั้นก็ค่ะถ้า
เยอะมาก
ถ้าธรรมดาก็ ห้าสิบบาท แต่ถ้าพิเศษก็ หกสิบบาท
อืม นี่นะคะ นี่คือน่าทานมากคุณผู้ชมดูสิร้อนๆนะคะ ตอนเช้ากุ้งนี่เจ๊ลีก็ใช้เกรดคุณภาพเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก แอะ <laughs> ร้อนๆฉุยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ทานสมุนไพรกันหน่อยนะคะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้ โควิดมีปัญหาอะไรกับเจ๊ลีบ้างไหม
ก็ มีบ้างค่ะ เป็น แต่ก็อย่างว่าเราก็เหมือนอาศัยกันเนาะ
อืม
ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ค่าที่นิดหน่อยก็พออยู่ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไปขึ้นแพงลูกค้าก็อยู่ไม่ได้
อ๋อ
เขาก็แทนที่เขาจะมา คือบางบ้านน่ะ ค่าใช้จ่ายมัน
ค่ะ
มัน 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 มันสูงเพราะของอะไรมันก็แพง
อืม
แต่ว่าเราขายก็คือเหมือนว่าพอลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ก็แบ่งกันไปจ้ะ
ใช่ ค่ะ อืม บางครั้งแบบซื้อให้เด็กๆเจ๊ลีก็ไม่ได้คิดอะไรไข่ข้าวไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ข้าวไข่เจียวธรรมดาถ้าไม่มีหมูแม่ค้าบางทีก็คิด ยี่สิบบาท
เออสำหรับเด็กๆด้วยนะคะก็สามารถที่จะลองมาเลือกทานได้เดี๋ยวเจ๊ลีจะดาวไข่ให้เราด้วย <laughs> ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ ข้าวผัด ข้าวผัด
อ๋อ นี่เป็นข้าวผัดนะคะ
จ้ะ ทำข้าวผัดก่อน
นี่เดี๋ยวเรามาดูข้าวผัดกัน ข้าวผัดแต่ละร้านนี่ไม่เหมือนกันเนาะ สูตรของเจ๊ลีเป็นแบบไหนคะ เป็นสีซีอิ๊วหรือว่าเป็นแบบแนว
ซีอิ๊วค่ะ
เป็นแนวซีอิ๊วแบบโบราณคุณผู้ชมหาทานยาก ข้าวผัดหมูนะคะ ใส่ซีอิ๊ว
จ้ะ
เดี๋ยวลองดู เรามาดูแต่ละเมนูกันเลยทีเดียว <laughs> ข้าวที่เราใช้ในการผัดอะค่ะเจ๊ลีมันมันแลร่วนมาก
เป็นข้าว ข้าวขาวตาแห้งค่ะ
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเราใช้ข้าวหอมมัน มัน มันจะ มันจะนิ่ม เวลาเรามาผัดข้าวผัดนี่มันจะ
อ๋อ
มันจะแฉะ
อ๋อ อืม ผักคะน้าแล้วก็มะเขือเทศนะคะ
มะเขือเทศแครอทค่ะ
หอมใหญ่ อืม ไวมากเลย ตัวผู้หญิงตัวเล็กๆแต่แบบว่า <laughs> รวดเร็วมาก นี่ตอนนี้เรามากันช่วงช่วงเช้าหน่อยนะคะคุณผู้ชมประมาณเก้าโมงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบช่วงเที่ยงเนี่ยคงไม่มีเวลาได้คุยกับเจ๊ลีเราก็เลยขอว่ามาตอนนี้ก่อน <laughs> ออเดอร์ตอนเช้าข้าวกล่องเจ๊ลีรับทำข้าวกล่องด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใครสั่งมีงานอะไรก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้ทานอาหารรวมกลุ่มนะคะเป็นข้าวกล่องก็สะดวกสบายเสร็จแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวข้าวผัดหมูโบราณใครคิดถึงข้าวผัดหมูกลิ่นกระทะหอมๆนะคะนี่แหละโอ้หมูเพียบเลย อย่างนี้อยู่ที่จานเท่าไหร่คะเจ๊ลี
สามห้าบาทจ้า
สามห้าเท่านั้นคุณผู้ชมมีทั้งไข่มีทั้งหมูนะคะแล้วก็มีผักมากมายด้วย วันนี้เรามาชายคาเดียวกันที่ร้านเจ๊ลีนะคะเปลี่ยนร้านแล้วอยู่บริเวณหลังศาลจังหวัดจันทบุรีค่ะความอร่อยของเมนูนะคะราดข้าวง่ายๆเมนูอาหารตามสั่งแล้วก็รวมไปถึงเมนูกับข้าวต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวให้เจ๊ลีบอกเราหน่อยว่าร้านเปิดกี่โมงตรงไหนบอกลูกค้าเก่าๆที่ยังคิดถึงอยู่หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะอ่ะสวัสดีนะคะ เจ๊ลีอาหารตามสั่งค่ะก็ร้านเปิดแปดโมงเอ้ยเจ็ดโมงนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะร้านเปิดเจ็ดโมงก็ปิดก็บ่ายสามถ้าลูกค้าคือลูกค้าที่ติดตามไหมคะเนาะก็ถ้าจะมาหาเจ๊ลีก็
อืม
มาเลยโรงเรียนสิริเดชมาติดกับข้างหลังศาลเนาะเขาเรียกข้างหลังศาล
ค่ะหลังศาล
หลังศาลติดกับ ส้มตำ ค่ะเป็นร้านแรกที่มาถึงโซนที่ขายอาหารกันจ้าจ้า
เออ ค่ะ ค่ะเจลีทิ้งเบอร์โทรสำหรับหลายคนที่อยากสั่งหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะเจ๊ลีอาหารตามสั่งนะคะเอ่อศูนย์แปดเก้าสองหนึ่งห้าสามสี่หกเก้าจ้าฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณเจลีมากด้วยนะคะ
<chuckles>
ใช่ค่ะเดียวกันพาคุณมาร้านที่คุณคิดถึงนะคะบางคนเนี่ยแบบไม่ได้ทานนานแล้วกว่า ยี่สิบ ปีที่เจลีตั้งใจนะคะทำเมนูอาหารแสนอร่อยแบบนี้แล้วก็ให้คุณได้ซื้อในราคาแบบสบายกระเป๋าในยุคโควิดแบบนี้ด้วยค่ะใช่ค่ะเดียวกันจะไปที่ไหนอีกติดตามกันได้นะคะวันนี้แป๊กและเจลีลาคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
ชายคาเดียวกันลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลาลาลา
นึกถึงกระเบื้อง สุขภัณฑ์ นึกถึงบ้านวัสดุ ผู้เชี่ยวชาญด้านกระเบื้อง สุขภัณฑ์ เชิญสัมผัสโชว์รูมทันสมัย กว้างขวาง เดินสบาย กระเบื้องแกรนิโตและสินค้าคุณภาพดี หลายแบรนด์ชั้นนำ คอตโต้ คัมปาน่า โซซุโก โคเลอร์ อเมริกันสแตนดาร์ด พบกับมุมผ่อนคลายกับคอตโต้คาเฟ่ Design Service บริการออกแบบห้องน้ำสวย โดยผู้เชี่ยวชาญ Creative Designer จากคอตโต้ บ้านวัสดุส่งฟรี ส่งเร็ว ทันใจ บ้านวัสดุถนนพญาตรัง เลยโลตัสไปเพียง สอง กิโลเมตร โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม ห้า ถึง หก เจริญเคหะโฮมมาร์ทใกล้โรงเรียนลาซานเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เราพร้อมบริการด้วยใจ ฝากไว้ด้วยความซื่อตรง ดำรงด้วยความเป็นธรรม ราคายุติธรรมสม่ำเสมอ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน และว่าที่ลูกค้าในอนาคต ร้านเจริญเคหะ สี่แยกโรงแรมเมืองจันทร์ และเจริญเคหะโฮมมาร์ทเปิดบริการมายาวนาน เป็นการการันตีว่าเราอยู่ด้วยความสุจริต และสร้างความเชื่อมั่นว่าสินค้าดีมีคุณภาพและบริการที่ดี อบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมที่จะดูแลลูกค้าแก้ไขปัญหาเรื่องบ้าน ด้วยความยินดีและรวดเร็ว เจริญเคหะโฮมมาร์ทใกล้โรงเรียนลาซานโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม เก้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด